ซีน
โอ้ย Hi
คนเดียวซีนหนึ่งแล้วก็ซีนนี้เข้าสามคนใช่ไหม แล้วซีนต่อไปก็มีกุหลาบมี
โอ้ยพี่พันขอบคุณสำหรับสิงโตนะคะ Long time no see Lion นะ Thank you so much ขอบคุณที่ทักได้นะคะ เกิดหอรักอ่ะ You see? See? Look at this. So yummy. อ๋อหัวหัก พี่ก้องไปไหนคะเปลี่ยนชุดเหรอ
เปลี่ยนได้ว่า
Sunflower. Yes. Sunflower. Like this. Baby sunflower. Baby
ไปดูพม่าได้เนี่ยพม่าชอบ
sunflower.
ป๊อกแปะป๊อกแปะ
So cute. And so yummy. โอ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you so much for gift guy. Thank you so much.
มาใส่ในกล่อง
I want you know guy I miss you so much.
เดี๋ยวพี่ดูแต่ว่า
Still shooting.
ดีถ้าเด็กมันไม่เสีย
Yes.
ทีนี้มันเยอะ
อื้อหือ
อุ้ยไก่ขันแล้วก็กลับบ้านไหมคะเรา
โอ้โห อืม อืม อื้อหือ ตึงเปรี้ย กลัวตะกร้าปิวอยากปักตะกร้าอยู่แต่ว่ามันไม่ได้มี สินค้ามาเลยวันนี้ เป็นรูปอย่างเดียวก็ไม่ได้เป็นรูปแบบแปะ ก็ไม่รอด